การนับถือผีของชนเผ่าผู้ไทยมีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ และตกทอดมายังลูกหลาน จวบจนปัจจุบัน และที่เห็นได้ชัด นั่นก็คือ หมอเหยา ชาวผู้ไทยจังหวัดกาฬสินธุ์เอง ก็ยังคงรักษาความเชื่อนี้อยู่ โดยเฉพาะอำเภอสมเด็จ และอำเภอกุฉินารายณ์
ก็เป็นเมื่อยมีเยอะเข้าเยอะน้ำตีนเย็นมืดมือมืดเย็น ไปหาหมอก็เมื่อยหาไปหา ไปหาหมอก็ไป ไปรดน้ำน้ำพระน้ำเจ้าก็ไป เอ็ดเบิด ที่โยมที่ยาก็ซีดซีดและซีดเมื่อเมื่อนั้นน่ะดีอยู่แต่มาเอาเถินคือเก่า แต่เดี๋ยวเลยโคเม่เดียวทั้งลูกเต้ามาปรึกษาดีมื้อนี้ก็เมยสีเนาะมื้อนี้นั่นมื้ออื่นก็ได้แห้งสีอันเป็นตาตายแต่หามีตาย ฮัดเจอลองมื้อนะฮัดเจอน้อยเฮาในเถิน กินยากุล่อนซ้ำเม็ดคัน ไปหาพรมแพทย์เวรอยู่สี่แยกนี่นะ ก็จนเล่าว่า หมดหนทางแล้วยาย ถ้ากินยานี้ไม่หายก็ไม่รู้แล้วล่ะว่า กินหายอยู่มือมือมือกินมาแต่คุณนั่นหายหายตื่นมื้อเช้ามาคือเก่ากินเย็นมื้อเย็นคือเก่า ก็เลยได้ไปหาอันอันนี้ละหาหมอเหยานี่ละแล้วก็ตั้งหอตั้งโหงเขาละ ตั้งหอตั้งโหงเขาแล้วก็ฮอดยามเลี้ยงเพิ่งมาเลี้ยงหันยามวันวันพระนี่นะ ก็ชักดอกไม้ขันหา บูชาเพิ่นทุก วันอันศีลรับศีลเพ่ง รักษานะรักษาปีโมอันนี้มีแม้นว่าอันเอาแล้วสะซื้ออยู่ได้มีได้สะซื้อได้ลอยเอ้ย เอาก็แต่งขันหาทุกศีล มื้อเช้ามากระเซอบ้าเธอ นางขันน้ำไม่ได้ขาด
ปัจจุบันเทคโนโลยีในการรักษาพยาบาลนั้นก้าวไกล และทันสมัยเป็นอย่างมาก แต่กลับรักษาให้หายได้ไม่หมดทุกโรค โดยส่วนมากแล้ว ชาวผู้ไทย มักจะรักษาโรคที่การแพทย์แผนปัจจุบันให้การรักษาไม่หายขาด โดยการพึ่งผี และการหายขาดจากโรคโดยการเหยานี้เอง เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ พยายามหาคำตอบ
ก็เฮ็ดหน้าที่ไปปัวคนนี่แหล้ว <laughs> คนป่วยตัวรักษาคนป่วย เนี่ยเพิ่นเอิ้นหมอเหยาอ่ะ คนที่ป่วย คนที่ออกมาจากโรงพยาบาลเหนือโรงพยาบาลหมดทุกคนเลย โรงพยาบาลนี้ว่าแต่สิตายจังซี่นะ ว่าแต่เป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย หมอโรงพยาบาลมีแต่ให้มารอตายทางบ้านแล้วก็เขาก็มาเอาแม่ไปเหยา ไปล่ำจังซี่นะ
โอ้ยเจ้าสร้างทีละน้อย สิบ่ได้เจ้าหลายเด้นอ โอ้ยจ้าจุดาขันเจ้าคมเจ้าค่ายข่อยบ่ได้เจ้าซา กันแม่นเจ้าสั่งมาบ่ได้อยู่ห่างนานบุญคุณปู่เอ้ย
หายเกือบหมดทุกคนร้อยหนึ่งสิ บ่เหลือ บ่หายก็สิวางสองคนนี่ล่ะแล้วแต่เพิ่นสิให้แม่ก็บ่ได้ว่าเอา ลางคนก็ให้น้อยลางคนก็ให้หลายผู้เพิ่นไข้เพิ่นก็ให้หลายอยู่สี่พันห้าพันพันหามาให้แม่แล้วก็แล้วมาแต่วันพระ มาแต่มือดับกับมือเพ่ง ก็อยู่ไกลๆแม่ก็บ่ให้มากก็มาแต่ซุ่มอยู่ไกลหั่นล่ะ
เอ้ยคุณพุทธาผู้บรรอยู่ข้างบ้าน ละมือนี้แม่สีดามาก้าวต้านเจ้าเอากะมวนหนูปูแน่เด้อ ละปูเอ้ยปูอยู่ก่อนสีดาน้อยหมู่เจ้าเป็นคุณ ละผู้ขามาลุ้นที่เป็นน้อยถอยลงที่เป็น ตาล โอ้ยบ่มายำใจอากับทั้งซ้ำนำใจตม กับทั้งบุญคุณแก้วปัตุมาให้กุม เลียม โอ้ยมาเทียมบางคิวย้ำนางน้อยบาดใจก่อน กับทั้งมีดาคอยมันดาจอจอย ลูกแน่เด้อ โอ้ยทั้งหลายบันได ซอยไม่มันดาคอยซอยนางแน่เด้อ โอ้ยจ้าตุเดแตกจนจนให้ไหลลงลงมาแน่แม่ โอ้ยจ้าตุเดผู้ขาเสียงออกก็ให้งามมาแน่เด้อ เราธิดาเสียงยามไม่ได้ใจบ้าธิดาน้อยมาลง แอว โอ้ยได้ในเด้อมาขาธิดาน้อยได้ด่วนมาเด้หนอ โอ้ยกันมันแน่จังยิงแน่เด้อ ละมันจริงจังเว้าสมควรแล้วกระจายแน่เด้อ โอ้ยสีดาน้อยมามื้อนี้มาเรื่องความเพิ่นสิงาม
คันคันคันเฮ็ดแบบนั้นก็เป็นขอเด้ บ่ได้เหยาเด้ เป็นเพิ่นสิถามคือจังมาล่ำมื้อนี้ล่ะเพิ่นสิเสี่ยงว่าคันมีคนถามว่าปีนี้ฟ้าฝนสิดีบ่เพิ่นก็สิบอกจังซี่นะ คือมีผู้ใดว่าขันของเฮียของบ่สบายจังซี่เพิ่นก็มาถามเทียนเบิ่งเพิ่นก็สิบอกมื้อลำจังซี่ คือจังไทยลูกนี่ล่ะ เปรียบมาจังซี่อยากถามว่าเป็นจังไดเรียนจะได้เป็นเจ้าเป็นนายบ่เพิ่นสิบอกโลดเด้ตั้งแต่กี้แม่ก็มีอาจารย์อยู่บ้านนี่ล่ะ ครูบาก็ไปนำเพิ่นตั้งแต่พศสิบเอ็ดเพิ่นมาจากวังหนึ่งหั่นล่ะ ตอนแม่มาเป็นอยู่นี่ก็หาก็สิได้ว่างยี่สิบกว่าปีนี่ล่ะ แม่ก็เริ่มเป็นมาแต่พศสิบเอ็ดเดี๋ยวนี้จนฮอดห้าแปดละสี่สิบกว่าปีละ
มันหลายเด้สุจิตาเอ้ยบุญหลายจังได้มาให้นาม ท่านแม่นบุญพามาจังได้พรได้แอนนี่นะเอ้ย โอ้ยบุญมันหลายจังคอยบอกกันบุญหน่อยกับพี่บ่เห็นนี่นางหนอกำแพงเอ้ย
โอ้ยนางบ่ได้มาจ้า เพื่อพ่อใหญ่
พ่อใหญ่บ่อยมาก เล่นซาซ้ำพ่อใหญ่มาก
มันก็มีขั้นตอนก่อนสิไปรักษาก็ไปตั้งค่ายแบบนี้ล่ะ แม่ก็ล่ำเสียงล่ำหาแล้วเป็นโรคอีหยังแล้ว ว่าเป็นโรคอีหยังก็สิว่าบ่มีโรค ก็สิว่ามีนางฟ้านางเทพมาอยากมาอยู่นำ มันก็สิบอกว่าจังซี่ มีเทพอยากมาอยู่นำสิเอาบ่ถามผู้ป่วยน่ะ คันสิเอาก็สิเศร้าคันบ่เอาก็คือตายคือคือพญากรรมจังซี่นะ ก็ว่าเอาก็เศร้าล่ะผู้ใดว่าสิเอาการสืบทอดจากแม่ครูมาเด้ บ่แม่นได้คิดว่าเป็นเอาโลดเด้
ต้องมีครูแม่นบ่
แม่นก่อนก่อนสิได้เป็นแม่ก็ป่วยเด้
อ๋อ
เพิ่นก็มาปัว
ค่ะ
ป่วยจนโรงพยาบาลเอาบ่ได้ไปหมดซุโรงพยาบาลพุ่นล่ะ ได้สิตาย มันเพิ่นมาปัวผัดเศร้าบัด
ก็คือเขารับไว้
ก็เลยก็เลยได้รับไว้นำเพิ่นบัดนี้ก็อยู่นำลูกคือจังซุมลูกแม่หลายๆก็อยู่นำแม่จังซี่ล่ะ
จังสิแพ้ เพิ่น โอ้ยเจ้าเด้อหมู่จางหางแน่เด้อหมู่ว่าเป็นตุ้มไม่นั่งลงมาเด้อ โอ้ยกันหนึ่งสาธุเด้อคุณพระพุทธเจ้ากะยาทำใจดำ และอีกจังคุณพระธรรมเจ้ากะยาเจกายาของใช้แน่เด้อ เอาแน่จังยิงอีหลีเด้อ จริงจังเว้าสมพวมลงมาใจ โอ้ยจ้าคือเด้อขันมามื้อนี้ผู้ข้ามาเลี้ยงกวางกะสิงามอีหลีหนอ โอ้ยมาเลี้ยงฟางกะสิแล้วเลี้ยง
ว่าแต่รับเอาเพิ่นอยู่นำเพิ่น ลูกแม่หลายๆนี่เป็นสองร้อยกว่าคนแล้วบ่ลำจักเกือบพอสิบคนเด้ บ่ลำจักเทื่อก็มี มีหลายๆ มีทุกเดือนหนึ่งก็สิเข้าว่าง คันบ่พอยี่สิบก็สิน้อย แต่ละเดือน
ค่ะ แต่ละเดือนนี่ แต่ละหมู่บ้านไปหมู่บ้านอื่นนำแม่นบ่ค่ะ
แม่น หมดทุกบ้าน ไปหมดใส่มาเอาก็ไปหมด บ่ได้ไปอยู่เป็นหมู่บ้านเดียวเด้ ไกลๆพุ่นแล้วฮอดเขาวงพุ่นแล้วฮอด นักคู่พุ่นแล้ว